สวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง nine noi นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Monster Hunter Generation Ultimate อี พี ที่ ห้าสิบหก แล้วนะครับ มาสำหรับ อี พี นี้ก็ ไม่มีอะไรมากมายนะครับผม เรามาล่าตัวของเอ่อ ฟ้าแดงนะ รอบนี้ ก็อยู่กับพี่เลนะ เหมือนเดิม แล้วก็ อยู่กับคุณดอมนะครับ เหมือนเดิมนะครับผม อ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะ ก็ เป็นปาร์ตี้สามคนเหมือนเดิม แล้วก็ มา ล่าฟ้าแดงนะครับผมมาฟาร์มเอ่อฟ้าแดงเพื่อจะทำอาวุธนะ อืมอาวุธที่ ของฟ้าแดง อาวุธของฟ้าแดงที่ เราต้องทำ เป็นอาวุธเอ่อ สายระเบิดนะครับผมสายบาส เป็นพองระเบิด มันจะมีพองระเบิดนะครับ ที่น่าทำอยู่ ของฟาตาลิส คิมสันฟาตาลิสนะ ก็ ชุดเซตของที่มิโฮใช้ก็เป็นชุดเซต ตะแตนทองเหมือนเดิมนะครับ นี่นะ เป็นรอบนี้เอาปืนมาเล่นนะครับผม ปืนสายเวเลอร์ เอา Absolute Readiness มากันตายนะครับผม skill ก็จะประมาณนี้แหละ skill อันนี้เป็น skill ที่ค่อนข้างจะ full สุดแล้วนะสำหรับสาย ปืนนะครับผม กับชุดเซตตะแตนทอง เป็นชุดเซตที่ดีมากแล้วนะ ก็มี skill ค่อนข้างครบนะครับผม ปืนที่มิโฮใช้ก็เป็นปืนของนากานะ ปืนปืนที่ยิงกระสุน pierce นะครับผม เป็นกระสุน pierce หนึ่งนะ ที่ยิง ออกไปนะครับผม แล้วก็เอากระสุนสำรองมานิดหน่อย เป็น pierce สองกับ pierce สามนะ ตามลำดับ นี่นะ Affinity มันเยอะมากนะครับผม เดิมๆมาให้เนี่ย ปืนของนากา มันมี Affinity อยู่ สี่สิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับผม เป็นปืนที่ยิงกระสุน pierce ได้ดีสุดๆแล้วนะสำหรับปืนนากา Affinity เยอะนะครับผมนี่เราดัน Expert ได้ถึง อ่าดัน Critical ได้ถึงสามเลยนะ Critical Eye นะครับผม ก็ได้ Affinity เพิ่มเข้ามาอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็น เจ็ดสิบ เรียกได้ว่า ยิงคิรัวๆเลยนะ ปืนอันนี้นะครับผม มี skill ที่เพิ่ม ใส่เพิ่มก็คือ skill ตัวของ pierce pierce up นะครับผม แล้วก็มี skill Dead Eye นะ ทำให้เรายิงแรงมากๆ สาย Valor เนี่ยมีข้อดีตรงที่มันเพิ่ม ความแรงกระสุนทุกประเภทนะ เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะผม แค่กด Valor Sheet นะ ก่อนที่เราจะยิงทุกครั้งเรากด Y นะ เพื่อ อืม เก็บเกจ Valor Sheet นะผม แล้วเนี่ยมันจะ ครอบทับด้วย กระสุนสีแดงแบบนี้นะ เราก็จะเพิ่ม การเก็บเกจ Valor Sheet เร็วมากนะผมเนี่ย เรากด Y แล้วก็กด reload กระสุนนะ เนี่ยเห็นไหม แล้วมันจะมีกรอบสีแดงๆครอบทับกระสุนของเรา แล้วพอเรายิงออกไปมันจะ มันก็จะเก็บเกจ Valor Sheet ไปด้วย แล้วก็ความแรงกระสุน ของเราก็จะเพิ่มมากขึ้นไปด้วยนะครับผม เพิ่มให้กับ กระสุนทุกประเภทนะครับผม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ความแรงเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะผม กระสุนทุกประเภท เรียกได้ว่าเป็นสายที่เล่นง่ายสุดๆแล้วนะ สำหรับสาย Valor สายปืนนะผม ก็ มันจะมีอีกสายหนึ่งนะสำหรับ Light Bowgun ก็เป็นสาย Adept ที่เขาเล่นกันนะ เป็นที่นิยมนะผม แต่ เอาจริงๆมันค่อนข้างจะใช้ยากนะ สาย Def เพราะมันต้องกดเคาน์เตอร์ให้ตรงนะผม ก็แน่นอนว่ามิโฮะ อืม เล่นเคาน์เตอร์ไม่เก่งอยู่แล้วนะครับผม ก็เลยมาเล่นสาย Valor แทน เพราะว่ามันเล่นง่ายกว่านะครับผม แล้วก็ คิดว่าน่าจะมี อืม ความแรง ที่ค่อนข้างจะแรง เราแค่ buff กด Y buff อืม reload กระสุนเพื่อให้เรา กระสุนเราแรงขึ้น ง่ายๆนะครับผมสาย Valor แค่นี้ แล้วก็ยัง ยัง save ชีวิตเราค่อนข้างจะง่ายด้วยนะครับผม เพราะว่ามันมีโล่นะ โล่มันกดง่ายกว่าการเคาน์เตอร์นะครับผม เนี่ยโล่ Valor นะครับผม ค่อนข้างจะหลบ ง่ายกว่า Adept เยอะเลยนะ ไม่ต้องรอให้เรากดตรงจังหวะนะครับผม เรากดก่อนกดค้างก็ได้นะครับผม เพื่อให้เราติด โล่ Valor แล้วพอเราโดน skill มอนมันก็จะ อืม ลดเลือดเรา นิดเดียวนะครับผม เรียกได้ว่ากันตายได้ง่ายกว่า อืม แล้วก็ยิงไกลๆแบบนี้นะครับผม เพราะว่าเรา ปืนที่มิโฮใช้อะปืนอากา อืม เรา แต่งปืนมาเป็นแบบ เอ่อ long barrel นะครับผม ก็คือ snipe นั่นแหละ ง่ายๆ สามารถที่จะยิงได้ไกลกว่าปกติแล้ว บวกกับเราใส่ skill Dead Eye นะครับผม ยืดระยะการโจมตีให้กระสุนเราแรง ปกติเนี่ย สายปืนนะมันจะมีระยะ ใกล้ระยะกลางแล้วก็ระยะไกลนะครับผม ในการยิงเพื่อให้ได้ damage สูงสุดนะ ไม่ใช่ว่ายิงทุกระยะแล้ว damage มันจะ ได้ damage สูงสุดทุกระยะนะผมมันไม่ใช่นะ ระยะที่ เราจะได้ยิงได้ damage สูงสุดก็คือระยะกลางนะครับผมถ้าเราเข้าใกล้เกินมันก็ damage ปืนเราก็จะเบาลงนะหรือว่าเราอยู่ไกลไกลเกินนะ อืม damage เราก็จะเบาลงนะ สำหรับสายปืนนะ สำหรับคนที่ไม่รู้นะผมเพราะฉะนั้นเราเลยจำเป็นที่ที่จะต้องใส่ skill Dead Eye เพิ่มเข้ามานะครับผม ทำให้ เรายืดระยะ การยิงเนี่ยให้มันแรงสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เยอะๆนะครับผม ก็ง่ายๆเราจะอยู่ได้ไกลกว่าเดิมหรือว่าใกล้กว่าเดิมเพื่อให้เรา ยังคงได้ damage สูงสุดอยู่นะสำหรับในการยิง ก็แนะนำให้สังเกตง่ายๆนะเวลาเรายิงเนี่ย แล้วหน้าจอเราสั่นแบบเนี้ยเห็นไหม แสดงว่าเราได้ damage สูงสุดนะจากการยิงมอนนะครับผม อันนี้คือระยะที่ อืมดีสุดแล้วนะ แต่ถ้าเราลองอยู่แบบ อยู่แบบไกลเกินแบบระยะไกลๆเลยเรายิงเนี่ย หน้าจอเราจะนิ่งๆนะครับผมให้สังเกตหน้าจอง่ายๆ ถ้าหน้าจอเรานิ่งๆอ่ะมันจะได้ damage เบานะครับผม ก็วิธีการ กะระยะยิงง่ายๆก็แนะนำให้ ลองเอ่อ ลองอยู่ห่างๆกลางๆเล็กน้อยนะประมาณนี้แหละ แล้วถ้ามันอยู่ใกล้เกินไปหรืออยู่ไกลเกินไปก็แนะนำให้กลิ้งขยับเข้าไปขยับเข้าขยับออกนะให้หาระยะยิงให้ได้นะ เราจะได้ damage ทำ damage ได้สูงสุดนะ แต่ส่วนใหญ่แล้วอืม ส่วนใหญ่แล้วมิโฮะก็จะอยู่ไกลๆมากกว่านะเพราะว่า อืมอยู่ใกล้มอนแล้วมันเสี่ยงตายนะเพราะเพราะว่าสายปืนเนี่ยมัน ชุดมันบางกว่าสายตีใกล้มากๆนะครับผมเรียกได้ว่า โดน skill ไม่กี่ทีก็ นอนแมวแล้วนะครับผม ชุดมันบางสุดสุดๆแล้ว สำหรับสายตีไกลแต่มันก็มีข้อดีตรงที่มันเล่น ง่ายกว่านะ เราแค่ยืนยิง แล้วมันทำ damage ได้เรื่อยๆนะครับ เป็นสายที่ ถ้าของเรา full แล้วแนะนำให้เล่นนะครับสายตีไกลเนี่ยเพราะว่ามันทำ damage ได้ เรื่อยๆมากกว่าสายตีใกล้นะมันไม่เหนื่อยนะครับผม ไม่ต้องมาคอยวิ่งตามมอนนะ อันนี้เราแค่ยิงเรื่อยๆแล้วคอยหลบมอนแค่นั้นนะครับผม อืมเนี่ย ตัวของฟ้าแดงตัวเนี้ยเอ่อเล่นสายตีไกลจะค่อนข้างจะ ดีมากกว่านะ ค่อนข้างจะไม่เสี่ยงตายมากกว่าสายตีใกล้นะเพราะว่าตัวของฟ้าแดงมัน มันมี skill อุกกาบาตรอบตัว ค่อนข้างจะน่ารำคาญมากกว่าของตัวของคาตาลิสขาวนะครับ เพราะว่าอุกกาบาตมันค่อนข้างจะ เอ อี กว้างแล้วมันรอบตัวด้วยนะผมแล้วมันแรงมากนะ เรียกได้ว่าอืมดาบคู่เนี่ย ของมิโฮก็เล่นไม่ได้นะผม เสี่ยงตายสุดๆเลยนะ ขนาด พลังป้องกันชุดเยอะแล้วนะครับผมเรียกได้ว่าโดนไม่กี่ทีก็ตายนะแล้วมันเป็นท่าหลักด้วยนะ ท่าปล่อยอุกกาบาตรอบตัวของฟ้าแดง แรงมากเลยนะผม มิโฮก็เลยมาเล่นสายปืนแทนนะ เนี่ยยืนยิงห่างๆนะผม ง่ายๆคอยทำ damage เรื่อยๆนะผม ถ้าเล่นกันเป็นปาร์ตี้เล่นสายปืน อืมง่ายสุดแล้วนะ safe สุดแล้ว อืมแล้วท่านี้แรงมากนะโอ้โหไม่โดนเกือบ สุดระยะพอดีนะครับผมถ้าพ่นไฟของมันเมื่อกี้นะแรงสุดๆนะครับผม เรา buff ไปก่อนนี่นะ ตาม step นะครับผมเรา buff แบบเต็มสูบเลยนะ เอาเมล็ดพืชอย่าง Armor Seed กับ ตัวของไมซีดมาเพิ่มด้วยนะครับผม อืมเป็นสอง buff แบบตึงๆ สอง buff โจมตีป้องกันนะผม เอามาเล่นกับ Mega Demon Duck กับ Mega Mothkin นะ buff ด้วยกันได้คู่กันได้นะมันไม่ทับกันนะครับผม อืมไง ยิงยาวๆนะครับ เราเอาเอ่อกระสุนเพียส ที่เราเอามา craft นะเราเอามาแค่เพียสหนึ่งนะครับผมเพราะว่าของมันเต็มนะเต็มกระเป๋า เราเอากระสุนสำรองมาแค่เพียสสองเพียสสามไม่ได้เอาของ craft มานะผม ของ craft เราของ craft กระสุนเราเอามาแค่เพียสหนึ่งอย่างเดียว เพราะว่าเราเน้นยิงเพียสหนึ่งนะครับมันมี rapid fire นะ ยิงหนึ่งครั้งจะออกสามนัดนะครับผมสำหรับเพียสหนึ่งนะครับผม เป็นกระสุนเจาะนะ ภาคนี้กระสุนเพียสสองสายปืนนี่ค่อนข้างจะแรงสุดแล้วนะครับผม ก็อืม เล่นค่อนข้างดีสุดแล้วนะ เนี่ยถ้า เอ อี ถ้าไฟนี้แรงนะผมรอบตัวกว้างด้วยนะครับ สายตีใกล้เลยมิโฮะเลยไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่กับฟ้าแดงนะครับผม ยาวๆยิงยาวๆ เราคอยยิงแล้วก็คอยหลบไปเรื่อยๆนะครับ มา reload กระสุนยิงกันต่อ ค่อนข้างจะมันมากนะเล่นสายปืน อืมยิงรัวจัด แล้วก็จ่าย damage เรื่อยๆนะผม นี่ไง เห็นไหมปล่อยอุกกาบาตรอบตัวนะครับ กว้างมากแล้วก็แรงมากๆนะครับ เล่นลำบากนะสายตีใกล้เนี่ย มิโฮะยังไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่ กับฟ้าแดงตัวนี้ มาเป็นท่าที่ปล่อย เห็นไหมปล่อยบ่อยด้วยนะครับเป็นท่าหลักนะ ยืนลำบากอะสายตีใกล้นะครับผม แต่เรานี่ยืนห่างๆยิงยาวๆ อืมคอยหลบอย่างเดียวนี่ เรามีทั้ง โล่นะครับผมแล้วก็มี Absolute Readiness เพื่อเอามากันตายแล้วก็มา reload กระสุนนะครับผม Absolute Readiness มัน reload กระสุนให้เราด้วยนะ เวลาเรากดถ้าเรากระสุนหมดเราก็กด กดได้นะครับผม อืมแล้วเรา craft รัวๆนี่ step การ craft แบบมิโฮะ craft แล้วยิงต่อนะครับผม craft กระสุนแล้วยิงต่อ สายปืนไม่มีอะไรมากมายนะแค่เราเตรียมกระสุนไว้เยอะๆเลยนะครับผมเตรียมของ craft กระสุนแล้วก็เตรียมกระสุนไว้เยอะๆเอามายิงนะครับ ให้มอนตายไวๆ อืมยาวๆ เวลาเราอยู่ในโหมดเวเลชีตนะสำหรับ light bowgun นะครับผม อ่าเวลาเรากดยิงออกไปนะ กดยิงเสร็จแล้วเรากดหลบนะครับ มัน จะทำ damage เพิ่มเติมนะ เวลาเรากดยิงแล้วกดหลบมันจะได้กระสุน เราจะยิง กระสุนพิเศษออกไปก็คือกระสุน normal นะครับผม อืมยาวๆ เนี่ยเห็นไหม นี่เห็นไหม มัน กดหลบแล้วมันจะการเป็นการยิงแบบ auto แบบนี้นะเห็นไหม เป็นกระสุนแบบ normal ก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่หรอก อืม ยาวๆ เฉพาะเวลาเราอยู่ในโหมดวิลเลจนะผม ส่วนใหญ่เราไม่ค่อยได้ใช้หรอก อืมเราจะใช้ก็แค่อ่ากด Y กด Y แล้วก็กด reload นะครับผม กระสุนเพื่อให้เรา เพื่อให้ buff กระสุนเราแรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นนะครับ เราจะใช้อยู่แค่นี้ทำให้กระสุนเราแรงสุดๆแล้ว ใช้ง่ายๆนะครับผม เวลาเรา reload กระสุนเราก็กด Y ไปด้วยนะกด Y ก่อนนะ กด Y ก่อน reload กระสุน อืม เราก็จะ ได้กระสุนที่แรงๆ มาใช้ง่ายๆเนี่ยกด Y ปึ๊บ reload กระสุนเห็นไหม มีกรอบสีแดงๆที่กระสุนเรา เราจะตีแรงมากขึ้น แต่วันนี้ก็อืมหูตะโกนนะผม ขี่มอนมาหนึ่งจังหวะล้มนะ สวยเรายิงฟรีนะผม ยิงยาวๆเลย อือ Affinity รัวๆมันจัด Affinity เยอะมากนะครับผม ติดคิแบบทุกดอกอะบอกเลย แรงจัดเลยนะแล้วก็ damage ค่อนข้างเสถียรมากนะครับผมอ่าสำหรับสายปืน เรียกได้ว่าตีติดคิ แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม Affinity ตรงปืนมันเยอะนะครับผม buff ไปก่อนตึงๆบอกเลยเจอพลังของไมซีดนะผมไบไมซีดเนี่ยมันเพิ่มเยอะสุดแล้วนะพลังโจมตีเพิ่มสิบแต้มนะผม ส่วนเอ่อเมกาดิมอนดักเนี่ยเรา เพิ่มเพิ่มมาแค่เจ็ดนะแต่มันมีข้อดีตรงที่มันอยู่จนกว่าเราจะตายนะเมกาดิมอนดักเนี่ย buff มันอยู่จนกว่าเราจะตาย ส่วนไมซีดนี่ก็เพิ่มสามนาทีนะแต่เพิ่มพลังโจมตีสิบหน่วยนะครับ เรียกได้ว่าเยอะสุดแล้ว อืมเรียบร้อย ตายนะผมสำหรับปลาแดงตัวนี้ ก็เป็นการเล่นที่ค่อนข้างมันมากนะสายปืนยิงมันจัดเลย โอเคเราแล่วัตถุดิบกันก่อนนะตัวของปลาแดง คิมสันตัวนี้เนี่ยมันเอ่อ ล่าวัตถุดิบได้ ครบทุกส่วนเลยนะผม ล่าได้สามส่วนนะ แล่แล่ได้สามส่วนขออภัย ส่วนหัวส่วนตัวส่วนหางส่วน พวกนี้เนี่ยมัน มันแล่ได้เยอะมากอะ เนี่ยเราเดินไปเห็นไหมมันแล่ได้อีกแล้วนะครับผม แล่จนเวลาหมดอะตัวเนี้ยนะครับผม เรียกได้ว่าได้วัตถุดิบเยอะมากๆแล้ว แล้วก็เอามาคราฟอาวุธได้ค่อนข้างดีมากนะครับผมเป็นอาวุธสายระเบิดนะสายบาส โอเคจบไปนะครับผม ประมาณนี้นะสำหรับการล่าฟาแดงในคลิปนี้นะครับผม อี พี ต่อไปก็จะไปล่าอะไรกันต่อก็อย่าลืมติดตามรับชมด้วยนะครับ คร่าวๆก็จะประมาณนี้สำหรับ อี พี นี้นะมาล่าฟาแดง คิมสันฟาสลิสนะครับผม โอเค เก็บของไปก่อนก็มิโฮก็กำลังทำพองแมลงสายระเบิดอยู่นะครับผม มันมีข้อดีตรงที่มันให้ช่องมาเยอะนะครับอาวุธฟาตาลิสเนี่ย ประมาณนี้นะสิบหกนาทีก็ถือว่าเร็วอยู่ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเราด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ ประมาณนี้ไปก่อนครับเจอกัน อี พี หน้าสวัสดีครับ